สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับมิสเตอร์มัทธิวจากร้านมิสเตอร์ เซอร์วิสนะครับ ก็วันนี้นะครับลูกค้าได้นำเครื่อง iPhone สิบเอ็ด นะครับ มาเพิ่มหน่วยความจำก็ตอนนี้นะครับหน่วยความจำของลูกค้ามี หกสิบสี่ กิกนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า ลูกค้าแจ้งมาว่าใช้งานไม่พอนะครับ ตอนนี้น้องต้องเอาไปเรียนด้วยนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ หน่วยความจำ iPhone นะครับ หกสิบสี่ กิกครับผมไม่เพียงพอใช้งานต่อการใช้งานของปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าการอัปเดต iOS ของ iPhone นะครับ แต่ละทีมันจะใช้หน่วยความจำที่เยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าเกมอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะกินพื้นที่หน่วยความจำเยอะมากครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเพิ่มหน่วยความจำกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการแกะตัวเครื่องนะครับ เพื่อที่เราจะเอาในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ ออกมาใช้เครื่อง ซี เอ็ม ซี ในการเจียตัวหน่วยความจำเม็ดเก่าออกนะครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องจะทำการเจียในส่วนของเมนบอร์ดนะครับผม นี่นะครับ iPhone สิบเอ็ด นะครับผม เราจะทำการเจียในส่วนของหน่วยความจำนะครับ ตัวหน่วยความจำที่มันเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็น หกสิบสี่ กิกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเจียออก แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการวางตัว สองห้าหก ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเจียกันเลยนะครับ นี่นะครับ iPhone สิบเอ็ด แล้วก็ลงไปที่ แนน นะครับผม โอเค กดรันเลยครับ โอเค ก็ขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวางแนน สองห้าหก ลงไปเลยนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทำการวางในส่วนของหน่วยความจำเม็ดใหม่นะครับ ตอนขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการ restore นะครับ นี่ก็ปล่อยให้รันไปก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็รอไปก่อนนะครับ รอจน restore เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ก็หลังจากที่ผมนะครับได้ทำการ restore เสร็จนะครับ ผมก็จะเอาบอร์ดนะครับมาบิวก็คือใช้ฟองน้ำนะครับ เอาใส่กลับไปที่เดิมหมดเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราทำการประกอบกันเลยครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการการเพิ่มหน่วยความจำของ iPhone สิบเอ็ด นะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับตอนแรกอ่ะจะมีอยู่ที่อ่าหกสิบสี่กิกนะครับทางร้านก็ได้ทำให้เป็นสองห้าหกกิกแล้วนะครับไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับโอเค ก็ท่านใดนะครับที่ พบเจอปัญหาหน่วยความจำไม่พออย่างเงี้ยครับสามารถเข้ามาทำที่หน้าร้านได้เลยนะครับร้านเรานะครับจะตั้งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามโซนเซ็นทรัลโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ